นี่คือรีวิวแรกของเราในปี 2024 นี้ครับ Anyone But You หนังรอมคอมเรื่องใหม่แกะกล่อง ไม่ค่อยได้ดูหนังแนวนี้ในโรงสักเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เลยครับ ก็อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละ เพราะว่าน้อง Sydney Sweeney ล้วนๆครับ เธอสวยขนาดนี้ใครล่ะจะไม่หลงรักครับ เอาจริงๆแล้วนอกจากหน้าตาแล้ว ฝีมือการแสดงของเธอก็ไม่ใช่ย่อยครับ ใครได้ดูซีรีส์ระดับเทพอย่างยูเฟเลียมาแล้ว จะไม่มีทางมองข้ามเธอไปได้เลยครับ และในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีหนังฟอร์มใหญ่อีกหนึ่งเรื่องครับ เป็นหนังฮีโร่ด้วยอย่างมาดามเว็บที่เธอรับบท Spider Woman ครับ มีข่าวลือเชื่อมโยงเธอกับตัวละครที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งตัวในจักรวาลไอ้แมงมุมด้วย เอาไว้เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องนี้ทีหลังครับ เดี๋ยวมันจะไปไกลกันซะก่อน ยอมรับครับว่าเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เพราะว่านักแสดงล้วนๆ แต่ว่ามันจะสนุกแค่ไหน เป็นเรื่องเปิดต้นปีที่น่าสนใจได้หรือเปล่า วันนี้มาฟังมุมมองของพวกเรากันครับกับ Anyone But You Review by mheeMovie แต่ก่อนอื่นครับ พบกับชีสบอลขนมอบกรอบตัวล่าสุดจากโอพับรสชีสถึงใจ กรุบกรอบ หอมกลิ่นเนยและก็ชีสแบบคูณ 2 ครับ ครบเลยทั้งรสเค็มหวาน ทั้งหอม ทั้งอร่อย จะกินเปล่าๆหรือว่าเติมนมสดเพิ่มความนัวก็ได้เช่นเคย อร่อยได้ง่ายๆ แค่ 10 บาทเท่านั้นครับ ยังคงคอนเซปต์รสชาติเกินราคาอยู่เหมือนเดิม หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ พิเศษครับ เมื่อซื้อสินค้าโอพับครบ 400 บาท สามารถส่งสลิปที่ได้จาก 7-Eleven ออนไลน์หรือว่า 7 Delivery มาได้ที่เพจโอพับแลกของพรีเมียมฟรีๆไปเลยครับ หนังจะเล่าเรื่องราวของชายหล่อสาวสวยคู่หนึ่งที่ได้มาพบกันโดยบังเอิญครับ เบนและบี ทั้งคู่แทบจะปิ๊งรักกันตั้งแต่แรกเห็น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แค่วันแรกทั้งคู่ก็จบลงด้วยค่ำคืนที่แสนหวาน แต่ความสัมพันธ์ที่ควรจะยืดยาวนั้น กลับสะบั้นขาดลงอย่างรวดเร็วในวันถัดมา ด้วยความเข้าใจผิดจนพานเกลียดกัน เบนและบีแยกย้ายกันไปตามทาง แต่ไม่นานทั้งคู่ก็โคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง เมื่อคนสนิทของพวกเขากำลังจะแต่งงานกันทริปเฉพาะกิจจึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยเบนและบีที่กำลังเขม่นหน้ากันสุดขีดต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกครั้ง วันวานจะย้อนกลับคืนมาหรือไม่ ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในความสัมพันธ์นี้ จะทั้งครอบครัวหรือบรรดาแฟนเก่าที่แวะมาเจอกันโดยบังเอิญก็มาร่วมด้วย ความสัมพันธ์ของบีและเบนจะเป็นอย่างไร รักแรกเห็นจะมีจริงหรือไม่ ติดตามได้ใน Anyone But You เกลียดนักรักซะเลย ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยชวนให้นึกถึงรอมคอมเก่าๆช่วงปี 2000 นู่นเลยครับ มาในรูปแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ตัวเรื่องแทบจะไม่ต้องเดาอะไร เรารู้อยู่แล้วครับว่าทิศทางของมันจะเป็นแบบไหน รายละเอียดต่างๆ แนวคิดที่สอดแทรกเนี่ยก็ไม่ได้ลงลึกอะไรเหมือนรอมคอมยุคนี้ครับ ลองคิดภาพหนังของเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์เมื่อปีที่แล้วอย่าง No Hard Feeling ดูก็ได้ ที่เป็นโรแมนติกคอมเมดี้เหมือนกัน แต่ว่าประเด็นค่อนข้างหนักพอสมควร ยุคนี้แทบจะเป็นอะไรแบบนั้นไปหมดแล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่กับ Anyone But You ครับ เอาจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่ค่อนข้าง silly นิดๆครับ เอาประเด็นการเข้าใจผิดเล็กน้อยมาบานปลายกันไปใหญ่ หน้าหนังแล้วก็อายุตัวละครเนี่ยดูไม่ได้เป็นเด็กเท่าไหร่แล้ว แต่ด้วยอารมณ์แล้วก็วุฒิภาวะของตัวละครเนี่ยมันจะชวนให้นึกถึงนักศึกษา ให้ feel คล้ายๆหนังแนวมหาลัยครับมันจะเป็นแบบนั้นเลย ตัวละครจะมีความเป็นเด็กสูง ซึ่งจริงๆก็ในเรื่องมีอธิบายไว้แล้วครับว่าทำไม เราจะได้เห็นการง้องอนแบบไม่ค่อยใช้เหตุผลเท่าไหร่ เอาอารมณ์เป็นหลักล้วนๆครับ ซึ่งเบนและบีนี่แหละคือตัวขับเคลื่อนหลักของ Anyone But You เป็นหนังที่ทุกอย่างถูกสร้างมาวนรอบตัวพวกเขาครับ จะพล็อตหรือว่าสถานการณ์เนี่ยมันถูกวางเอาไว้แค่บางๆ ไม่ได้ลงลึก มีไว้เพื่อให้คู่นี้เนี่ยได้เชื่อมต่อพัฒนาความสัมพันธ์กันก็เท่านั้นครับ ลองคิดภาพแบบหนังแอคชั่นที่พล็อตมีไว้งั้นๆครับ เอาไว้เป็นเหตุผลให้ตัวร้ายกับพระเอกมาตีกันเฉยๆ นั่นแหละครับ Anyone But You ตัวหนังขยันส่งสถานการณ์อีหยังว่ามาตลอด ให้ 2 ตัวละครเนี่ยได้ใกล้ชิดกัน ได้แก้ปัญหาร่วมกัน มีซีนหวานๆ service กระจายอยู่เต็มเรื่อง นี่คือจุดขายจริงๆครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบคู่พระนาง หนังเรื่องนี้ก็จบลงทันทีครับ ไม่มีอะไรให้ดึงดูดต่อไปอีกแล้ว แต่ประเด็นก็คือทั้งคู่ดันมีเสน่ห์มากๆครับ แน่นอนครับหน้าตามีส่วนอยู่แล้ว แต่ขอพูดถึงเคมีระหว่างกันก่อน เบนและบีเนี่ยคือการรวมกันของสองสุภาษิตที่ว่าเหมาะสมกันเหมือนกับกิ่งทองใบหยก กับฝนตกขี้หมูไหลครับ หรือง่ายๆก็คือคนจังไรมาเจอกันนั่นแหละครับ อยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 อันนี้จริง ๆ คือพวกเขาเนี่ยดูสวยหล่อคู่กันมา หลายๆอย่างก็คลิกกันครับ รวมไปถึงความบ้าๆบอๆด้วย แล้วก็ความเป็นตัวปัญหาของพวกเขาด้วย คนหนึ่งมีความประสาทกินเป็นของตัวเอง ยุคนี้เนี่ยต้องเรียกว่าฝั่งหนึ่งก็โคตรชายแท้ อีกฝั่งหนึ่งก็หญิงแท้มากๆ มาเจอกันก็ตุ้มครับ พร้อมจิกกัดแล้วก็แซะกันตลอดเวลา เพิ่มความฮาแล้วก็เสียงหัวเราะได้พอสมควร อีกทั้งความสัปดนระหว่างกันของคู่นี้เนี่ยมันสุดจริงๆครับ สุดแบบว่าหาความสมเหตุสมผลไม่ได้ คือพี่จะเล่นกันแบบนี้เลยเหรอครับ ถ้าดูในแอคชั่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่า อะไรจะขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละครับ Anyone But You เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่เน้นเบาสมองฮาแบบไม่ต้องคิดมาก แต่ part โรแมนติกก็ยังคงทำงานอยู่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็น sexual มากพอสมควร คือไม่ถึงกับ erotic จ๋าๆครับ แต่ว่าใช้รูปร่างของนักแสดงมาเป็นส่วนหนึ่งของหนังด้วย ขอพูดชัดๆเลยก็แล้วกันครับ อย่างน้อง Sydney Sweeney เนี่ยคุณจะได้เห็นการโชว์เซ็กซี่ของเธอแบบเต็มขั้นครับ คือไม่ต้องซ่อนอะไรกันแล้วครับ คือไม่ได้โป๊ครับ แต่ว่าเธอจะโชว์สัดส่วนของเธออยู่เสมอๆครับ แม้จะอยากถามอยู่บ้างว่าปกติเนี่ยแต่งตัวขนาดนี้เลยหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ หนังตั้งใจจะใช้ sex appeal ที่สูงลิบของเธอเป็นตัวดึงดูดคนดูอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่หุ่นนะครับ แต่ว่าหน้าตาสีหน้าเวลาแสดงด้วย ผมเข้าใจคำว่าสวยกินคนก็วันนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนพ่อเกลนพาวเวลครับ คนนี้หลายๆ คนน่าจะจำเขาได้จาก Top Gun Maverick ใครที่ยังรู้สึกว่าไม่เต็มอิ่มกับกล้ามของเขา มาเรื่องนี้เลยครับ AR ก็ถอดเสื้อครับ แล้วก็จะบอกว่าถอดมากกว่าเสื้อซะด้วย บอกเลยว่าโคตรแน่นครับ ใครเรียกร้องฉาก service มาถูกเรื่องแน่นอนครับ เรียกว่าเมากล้ามกันเลยทีเดียวหลังจากดูเรื่องนี้ เป็นรอมคอมที่ตรงไปตรงมาออกจะแนวเฉยๆด้วยซ้ำครับแต่ความเรียบง่ายก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง Anyone But You เป็นหนังที่รู้สึกว่าห่างไกลจากการเรียกได้ว่าเป็นหนังดีอยู่พอสมควร เป็นรอมคอมที่ดีอย่างพูดยากเลยครับแต่ว่าหนังส่งมอบความสนุกสนานความสัปดนปนฮาและความโรแมนติกหอมปากหอมคอมาถึงผมที่เป็นคนดูได้อย่างดีเลยแหละครับแน่นอนครับว่าเสน่ห์ของ2นักแสดงนำก็มีผลเป็นอย่างมากรวมไปถึงเคมีระหว่างกันด้วยครับ 6.5 plus เต็ม 10 แล้วกันครับสำหรับหมีมูฟวี่ให้กับหนังเรื่องนี้ครับบวกคะแนนความน่ารักของน้องซิดนีย์ไปแล้วก็เป็น 6.5 plus นี่แหละปีนี้เนี่ยจะมีการนำเสนอหลักเกณฑ์ในการรีวิวแบบใหม่ครับผมยังเชื่อในระบบตัวเลขคะแนนอยู่ครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยหนังบางเรื่องมันก็พูดยากจริงๆว่าเป็นหนังที่สมบูรณ์แบบบางครั้งก็มีช่องโหว่มากมายไม่ใช่หนังดีเดย์อะไรแต่ว่ากลับดูสนุกเหลือเกินอย่าง Anyone But You ก็เป็นแบบนั้นครับสัญลักษณ์บวกด้านหลังเลขคะแนนเนี่ยหมายถึงความชอบความประทับใจและก็ความรู้สึกอยากแนะนำให้คนอื่นไปดูต่อในโรงครับแม้ว่าตัวหนังอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ก็ตามผมรู้สึกว่าแบบนี้น่าจะตรงกับความรู้สึกของตัวเองมากกว่าครับแน่นอนครับเดี๋ยวมันจะมีหนังที่เลขปกติไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรหรือว่าหนังที่อาจจะมีคะแนนสูงแต่มีลบติดท้ายก็ได้เอาไว้เจอแล้วจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงก็แล้วกันครับแต่นี้จะเป็นหลักเกณฑ์ใหม่ของช่องmheemovieครับซึ่งผมคิดว่ามันจะทำให้การรีวิวของเราละเอียดและก็เที่ยงตรงมากยิ่งขึ้น 6.5 plus เต็ม 10 สำหรับ Anyone But You คุณจะสนุกหรือไม่สนุกหนังเรื่องนี้เนี่ยให้ง่ายๆเลยครับดูตัวอย่างแล้วรู้สึกชอบคู่พระนางไหมถ้าใช่มันก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยแม้แต่น้อยครับจริงๆแล้วใครกำลังหาหนังเบาๆสบายๆเปิดหัวรับต้นปีก็เป็นอีกเรื่องที่โอเคเช่นเดียวกันส่งมอบความรู้สึกสดใสปนตลกขบขันให้ติดตัวเราไปตลอดทั้งปีนี้ครับหวังว่านะครับแต่เช่นเคยครับสิบปากว่านั้นไม่เท่าตาเห็นเรื่องราวระหว่างเบนและบีจะแซบแค่ไหนซาบซึ้งอย่างไรไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวคุณเองครับ Anyone But You เกลียดนักรักซะเลยฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ